ถ้ารอได้ก็รอเถอะกับ vivo V ยี่สิบห้า Pro สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า vivo นะครับเจ้า vivo V ยี่สิบห้า Pro เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ เรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณ India Today Tech นะครับเขาก็มีการเปิดเผยข้อมูลสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวันเปิดตัวของเจ้าตัว vivo V ยี่สิบห้า Pro แล้วก็ V ยี่สิบห้า แล้วก็ V ยี่สิบห้า อี เรียบร้อย โดยที่ สาม ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเปิดตัวเนี่ยไม่ตรงกันเลยสักวันหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าตัว vivo V ยี่สิบห้า ก็จะเปิดตัวก่อนนะครับระยะเวลาช่วงเวลาในการเปิดตัวเนี่ยก็จะเปิดตัวในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับในวันที่ สิบเจ็ด หรือช้าสุดเนี่ยก็คือวันที่ สิบแปดส่วนต่อมาในตัวของ vivo V ยี่สิบห้า Pro เนี่ยนะครับก็จะเปิดตัวหลังจากนั้นเนี่ยอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ให้หลังนะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถ specific ได้เลยบอกได้เลยนะครับว่าเจ้าตัว vivo V ยี่สิบห้า Pro เนี่ยจะเปิดตัวในวันใดวันหนึ่งเนี่ยในเดือน September หรือว่ากันยายน แต่ว่าในตัวของ vivo V ยี่สิบห้า อี เนี่ยนะครับยังไม่มีข้อมูลในเรื่องของการเปิดตัวออกมาแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าถามว่า สอง ตัวนี้เนี่ยสำหรับเจ้าตัว ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า Pro เนี่ยผมส่วนตัวผมเองเนี่ยสนใจเจ้าตัว V ยี่สิบห้า Pro มากกว่า เพราะอะไรนะครับมาฟังในเรื่องของสเปคกันเลยนะครับในตัวของ vivo V ยี่สิบห้า Pro เนี่ยขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับเป็นจอแบบ Full เอช ดี Plus แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังรองรับ High Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Refresh Rate ด้วยเรื่องของการดีไซน์ของสกรีนด้านหน้าเนี่ยนะครับก็เจ้าตัวเซ็นเซอร์จุดไข่ปลากล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่ Center Punch Hole นะครับก็ละม้ายคล้ายคลึงนะครับก็คือเป็นตัว rebrand ของ vivo เอส สิบห้า Pro นั่นเอง ส่วนชิปเซตด้านในนะครับเป็นชิปเซตยอดฮิตนะครับของปีนี้ก็คือเจ้าตัวชิป MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับความจุเนี่ยมีมาให้เราเลือกทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า สาม โมเดลแล้วกัน สาม โมเดลด้วยกันนะครับก็คือในตัวของความจุน้อยสุดเนี่ยก็คือเจ้าตัวแปด แรม แปด กิกนะครับตัว ROM เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว แรม แปด กิกะไบต์แล้วก็ ROM เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ตัวสุดท้ายตัวท็อปสุดเลยนะครับก็คือ แรม สิบสอง กิกะไบต์แล้วก็ตัว ROM เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยให้มากำลังดีแล้วกัน สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช นะครับมาพร้อมกับชาร์จไวเนี่ยถึง แปดสิบ วัตต์ Fast Charging ส่วนกล้องเนี่ยสเปคกล้องผมไม่รู้ว่าทุกคนนี่จะผิดหวังกันหรือเปล่านะครับเราจะเริ่มต้นที่กล้องหลังกันก่อนกล้องหลังเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์เนี่ยประกอบด้วย สาม เซ็นเซอร์ด้วยกันสาม เซ็นเซอร์ด้วยกันนะครับโดยที่เซ็นเซอร์หลักจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก วี นะครับต่อมาก็จะเป็น Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลต่อมาก็จะเป็นเลนส์ ผมไม่ผมอยากให้มันเป็นเลนส์ ซูมมากๆนะครับแต่มันไม่ใช่นะครับมันเป็นแค่ portrait lens นะครับสองล้านพิกเซลนะครับแล้วก็พอพลิกมาทางกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลซึ่งแบบ น้อยไปแล้วอ่ะอยากได้แบบ auto focus ด้วยไง ดังนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่าเจ้าตัว vivo V ยี่สิบห้า Pro เนี่ยน่าสนใจกว่าเจ้าตัว V ยี่สิบห้า มากแค่ไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้วันนี้ถือว่าเป็น ข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแล้วก็แชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสือเสือเสือนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ก็โอเค